สวัสดีทางเพจ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ พี่กัลคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองค่ะ มาไลฟ์ให้คำปรึกษาคุณแม่ที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ หรือว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หลังคลอดที่มีปัญหาค่ะ ก็สามารถปรึกษาพี่กัลได้ค่ะ วันนี้นะคะ พี่กัลก็มีหัวข้อความรู้มาพูดก่อนที่จะตอบคำถามนะคะ ในเรื่องของแม่ที่ให้ลูกนมดูดนมแม่จากเต้า แม่ที่ให้ลูกดูดนมแม่จากเต้านะคะทำไมปั๊มนมแล้วได้นมน้อยกว่าคุณแม่ที่เป็นแม่นักปั๊มค่ะ ท่านใดเป็นคุณแม่ที่ให้ลูกดูดนมแม่จากเต้าและกำลังประสบปัญหาว่าปั๊มนมได้น้อยบ้างไหมคะ แนะนำตัวกันบ้างได้เลยค่ะ หนูปั๊มล้วนค่ะ หนูให้ลูกดูดเต้าและปั๊มนมด้วยค่ะ หนูปั๊มนมได้น้อยจริงๆด้วยนะคะ พี่กัลก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ คือเป็นคนที่ลูกดูดแล้วไม่เยอะ แล้วก็เป็นแม่ที่น้ำนมแบบ เกือบน้อย <laughs> เกือบน้อยคือเกือบไม่พอว่างั้นเถอะนะคะ ทีนี้ แต่ก็ด้วยความที่คุณแม่ที่ลูกดูดเต้าเนี่ย ข้อดีคือคุณแม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ยาวนานตามความต้องการนะคะ ถึงแม้จะหยุดปั๊มแล้วลูกก็ยังคงดูดเต้าอยู่นะคะ ซึ่งคนไข้พี่กัลนะคะ ที่เคยรับบริการพี่กัลนะคะ ก็มีหลายท่านเลยค่ะ ที่ ที่เป็นลูกดูดเต้าแล้วเป็นแม่น้ำนมน้อยนะคะ บางครั้งไปทำงานนมแม่ไม่พอต้องเสริมนมผสม แต่ด้วยความที่ลูกดูดเต้าได้ทำให้คุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ยาวถึงสองปีหรือนานกว่านั้นหลายท่านเลยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นข้อดีนิดนึงนะคะสำหรับคุณแม่ที่ลูกดูดเต้านะคะ ถึงแม้จะหยุดปั๊มแล้วลูกก็ยังดูดเต้าได้นะคะ โดยวันนี้พี่กัลมาเร็วกว่าเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะเลิกเร็วนะคะ ประมาณสักบ่ายโมงไม่เกินบ่ายโมงสิบนะคะ พอดีมี มีประชุม conference นะคะ พี่กัลจะขึ้นไปฟังนะคะ เรื่องของ ของเกี่ยวกับสูติกรรมนะคะ คุณแม่คลอดที่เป็นโควิดนะคะ ถ้าได้ความรู้อะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มาแบ่งปันคุณแม่กันนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีโอหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่านนะคะ TikTok YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวขอเริ่มประเด็นความรู้กันก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เวลาเข้ามาฟังไลฟ์นะคะ อยากให้แชร์ไลฟ์ของพี่กัลไปกันเยอะๆนะคะ เพราะว่า คนอื่นนะคะ ที่ยังไม่รู้จักเพจพี่กัลหรือยังไม่เคยฟังไลฟ์นะคะ หรือว่ามีกำลังมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงลูกอยู่ การตั้งครรภ์ การคลอดนะคะ จะได้เอ่อ จะได้เข้ามาปรึกษาพี่กัลได้ มีแหล่งศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ เราก็จะได้ได้บุญนะคะ ได้ช่วยกันแชร์ความรู้ที่ถูกต้องนะคะ ให้กับคนอื่นนะคะ ขอบคุณมากสำหรับไลฟ์หัวใจนะคะ แล้วก็แชร์นะคะ ที่ให้กับพี่กัลนะคะ เอาล่ะค่ะ ทีนี้ ปัญหามันเริ่มจากปัญหาที่คุณแม่ที่ให้ลูกดูดเต้านะคะ ปั๊มนมได้น้อยลงเนี่ย มันคุณแม่จะไม่เครียดหรือจะไม่กังวลเลย ถ้าคุณแม่ไม่เคยเห็นว่าคุณแม่ที่ปั๊มล้วนนะคะ มีนมเยอะ นมสต๊อกล้นตู้ มีสองตู้ มีสามตู้นะคะ ด้วยความที่ปัจจุบันมันมีโซเชียลนะคะ เราก็เลยเห็นนะคะ มีการโชว์นมสต๊อกกันมากมายนะคะ ทำให้คุณแม่ที่ปั๊มนมได้น้อย หรือว่าลูกดูดเต้าแล้วปั๊มนมได้น้อยเนี่ย เกิดความเครียดแล้วก็ ความวิตกกังวลนะคะ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าในแม่ที่ปั๊มล้วนนะคะ ตั้งแต่เกิดลูกเกิด คือลูกไม่ได้ดูดเต้าหรือดูดเต้าไม่ได้เนี่ย แม่เขาปั๊มล้วนแต่ลูกแรกเกิดนะคะ ผลปรากฏว่านะคะ การที่แม่เป็นแม่ปั๊มล้วนนี่แหละค่ะ ทำให้น้ำนมของคุณแม่มีการผลิตมากเกินความต้องการนะคะ ของลูก over supply นะคะ คุณแม่อาจจะปั๊มได้วันละเอ่อสามสิบห้า เอ๊ะ วันละ สี่สิบถึงหกสิบ ออน แต่จริงๆแล้วลูกกินแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ออน ที่เหลือแม่ก็ทำสต็อกนะคะ ทำให้คุณแม่ก็เลยมีนมสต็อกเยอะนะคะ เนื่องจากว่าถ้าแม่ที่ปั๊มตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะมีน้ำนมเยอะ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยหลังคลอดที่เรามีเต้านมคัดเนี่ยค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะผลิตน้ำนม เกินความต้องการของเด็ก เพราะร่างกายไม่รู้ว่าลูกต้องกินเท่าไหร่ พอปั๊มล้วนปุ๊บก็กลายเป็นว่ามันก็จะผลิตเยอะเกินความต้องเกินความต้องการของลูกนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ในคุณแม่ที่ลูกดูดเต้านมแม่ด้วย ร่างกายนะคะ ถ้าถ้าลูกดูดเต้านมแม่แล้วแม่ไม่ค่อยปั๊มนมด้วยนะคะ ร่างกายก็จะผลิตน้ำนมนะคะ ตามความต้องการของลูกนะคะ พอหลังช่วงแรกเต้านมคัด ลูกดูดไม่หมดเต้า หรือแล้วแม่ไม่ได้ปั๊มออก ร่างกายก็จะเริ่มปรับลดน้ำนมค่ะ ตามความต้องการของลูกนะคะ ซึ่งคำแนะนำส่วนใหญ่ก็เราก็ไม่ได้ให้ปั๊มอยู่แล้วนะคะ เราให้ปั๊มหลังจากที่ หนึ่งเดือนไปแล้วนะคะ หรือเมื่อลูกเข้าที่เข้าทาง แม่หายเหนื่อยแม่หายเพลีย บางคนหายเพลียเร็วนะคะ มีคนช่วยเลี้ยงลูกก็อาจจะสองอาทิตย์ถึงจะเริ่มปั๊มทำสต็อกได้นะคะ แต่คำแนะนำส่วนใหญ่พี่กันจะแนะนำว่าให้สักหนึ่งเดือน เราค่อยเริ่มทำสต็อก ทีนี้พอครบหนึ่งเดือน คุณแม่ที่ลูกดูดเต้ามาปั๊มนม สิ่งที่คุณแม่พบคือน้ำนมเราจะออกไม่เหมือนคนที่ปั๊มล้วนนะคะ คนที่ปั๊มล้วนออกครั้งหนึ่งรวมกัน สี่ถึงหก ออน ในขณะที่เรานะคะ ลูกดูดเต้าปั๊มครั้งหนึ่งได้ประมาณหนึ่งออนนะคะ หนึ่งถึงสอง ออนเต็มที่นะคะ สอง ออนนะคะ คุณแม่ก็เริ่มเครียดแล้ว อ้าวแล้วฉันจะมีสต็อกไหมจ๊ะ อ่า นะคะ ทีนี้ ถ้าเราเริ่มปั๊มนะคะ แล้วมีนะคะ ประมาณนี้ อย่าเพิ่งเครียด ให้ปั๊มต่อไปนะคะ สะสมค่ะ วันหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้นมสต็อกนะคะ ในแม่ที่ลูกดูดเต้าด้วย เราได้นมสต็อกแค่ สิบ ออนเนี่ย เราก็ดีใจแล้วนะคะ เราควรจะดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าถ้า สิบ ออนทุกวันแม่ก็มีนมสต็อกแน่นอนนะคะ แล้วแม่ที่จะต้องไปทำงาน มันจะมีรอบที่คุณแม่ฝึกขวดหลังหนึ่งเดือนไปแล้วนะคะ พี่กันจะแนะนำให้ฝึกขวด หนึ่งถึงสอง รอบ ในรอบนั้นให้แม่ปั๊มล้วนก่อนนะคะ ปั๊มรอบนั้นให้แม่ปั๊มนมนะคะ แม่อาจจะได้ สามถึงสี่ ออนออกมาเป็นสต็อก อ่า ทีนี้พอลูกดูดขวด ตามปริมาณที่ต้องตามปริมาณที่คำนวณตามน้ำหนักแล้วนะคะ แล้วลูกยังอยากดูดอีก แม่อย่าไปเสริมนะ แม่อย่าไปเพิ่มให้ลูกมาดูดเต้าหลังปั๊มนม อันนี้ก็จะช่วยให้แม่เพิ่มน้ำนมได้ด้วยนะคะ อ่า ทีนี้อ่ะเมื่อกี้พี่กันบอกไปแล้วเนาะว่าแม่ที่ลูกดูดเต้าด้วยทำสต็อกได้แค่วันละสิบออนซ์ถือถือว่าดีแล้วนะคะ เป้าหมายของแม่ที่ ปั๊มด้วยลูกดูดเต้าด้วยนะคะ พี่กันแนะนำว่าถ้าคุณแม่นะคะ ปั๊มนมได้รอบละ สองถึงสาม ออนซ์เนี่ยถือว่าโอเคนะคะ ดังนั้นใครปั๊มได้ สองถึงสาม ออนซ์ไม่ต้องเครียดนะคะอ่าแต่แต่ในทางกลับกันคุณแม่อาจจะรู้สึกว่า พอมาให้ลูกกินขวดเหมือนลูกกินเยอะกว่าลูกกินเยอะมันก็เลยต้องใช้สต็อกเยอะอันนี้พี่กันถึงบอกว่าอย่าให้ลูกกินเยอะเวลาที่ป้อนขวดให้กินตามปริมาณที่เราคำนวณแล้วถ้ายังอยากดูดมาดูดเต้านะคะ ต่อไปนะคะทีนี้ถ้าแม่ที่ให้ลูกดูดเต้าแล้วปั๊มนมได้น้อยจะทำยังไงถึงจะเพิ่มปริมาณสต็อกพี่กันก็มีเทคนิคมาฝากนะคะพอจะเข้าใจกันแล้วว่าทำไมถึงแม่ปั๊มด้วยดูดเต้าด้วยได้นมน้อยเนาะเทคนิคนะคะถ้าแม่อยากมีสต็อกในคุณแม่ที่ให้ลูกดูดเต้าพี่กันก็เคยพูดไปบ้างแล้วนะคะวันนี้ก็เหมือนมาสรุปประเด็นให้ฟังกันนะคะ อันดับแรกนะคะช่วงแรกเกิดที่พี่กันบอกว่ายังไม่ให้ปั๊มรอจนกว่าคุณแม่ร่างกายแข็งแรงลูกดูดนมเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ช่วงเดือนแรกให้ใช้ตัวนี้ค่ะพี่กันพูดหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่เคยโชว์ไม่เคยได้หยิบมานะคะกรวยซิลิโคนนะคะเอามาจุ๊บกับเต้านะคะเชื่อว่าคุณแม่ปัจจุบันนี้หลายท่านต้องรู้จัก item นี้แน่นอนนะคะ ตอนที่พี่กันคลอดใหม่ๆยังไม่มีเลยอันเนี้ยนะคะเสียดายมากเวลาที่ร่างกายเราถูกดูดนมนะคะหรือว่าลูกดูดนมแม่จากเต้าเนี่ยมันจะมี let down reflex หลังท่าน let down reflex หลังน้ำนมเราจะไหลทั้งสองข้างนะคะ ถ้าเราใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะอุปกรณ์นี้กับกลไก let down reflex เราก็จะได้นมสต็อกค่ะให้แม่จุ๊บไปกับเต้าค่ะปุ๊บ ข้างหนึ่งเวลาที่ลูกดูดนะคะ แม่ก็จะได้เก็บสต็อกในช่วงเดือนแรกหลังคลอดโดยใช้วิธีการนี้ถึงแม้จะไม่ได้ปั๊มนมแม่ก็มีสต็อกได้นะคะมีคุณแม่หลายท่านบางคนเก็บได้สามสิบถุงได้ร้อยถุงก็มีนะคะเพราะใช้ตัวนี้นะคะอัน แบบนี้นะคะเดี๋ยวนี้ราคาก็ถูกลงเยอะด้วยนะคะ อ่า วิธีการที่สองนะคะเพิ่มรอบปั๊มค่ะนะคะ ปกติถ้าแม่ต้องปั๊มสต็อกพี่กันจะแนะนำว่าให้แม่ทำเฉพาะรอบที่คุณแม่สะดวกวันหนึ่งสี่ห้ารอบพี่กันโอเค แต่ถ้าเกิดว่ายังนมได้นมน้อยพี่ก็แนะนำว่าให้แม่เพิ่มรอบเข้าไปเป็นทุกรอบหลังจากที่ลูกดูดนมก็ได้ฟิตอยู่สักฟิตฟิตขึ้นมาหน่อยนะคะฟิตขึ้นมาจะได้มีการระบายน้ำนมเยอะถึงแม้ว่าปั๊มไม่ออกแม่ก็ต้องปั๊มนะคะปั๊มได้ลมแม่ก็ต้องปั๊มนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะให้ร่างกายมีการสร้างน้ำนมนะคะซึ่งยังทันนะคะในหนึ่งเดือนเนี่ยยังทันแน่นอนนะคะ เพิ่มรอบปั๊มแล้วใช่ไหมคะ กรณีลูกดูดเต้าแบบไม่เป็นเวลาลูกดูดตลอดไม่ค่อยมีเวลาปั๊มนะคะก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นการ ปั๊ม หนึ่งข้างลูกดูดหนึ่งข้างค่ะนะคะหลังตึงเดือนไปแล้วให้เราทำแบบนี้ได้นะคะ อ่ะสมมติว่าทีนี้คนบางคนก็จะสงสัยแล้วหนูจะปั๊มท่าไหนนะคะ ก็ต้องให้นมท่าฟุตบอลนะคะ รวมถึงการจุ๊บซิลิโคนด้วยนะคะ คือเวลาที่เราสมมุติว่าอันนี้นะคะ เป็น ลูกดูดหนึ่งข้าง เราก็ปั๊มนมหนึ่งข้างแบบนี้ไปด้วยนะคะ พอปั๊มสิบห้านาทีเสร็จเอาเอาที่ปั๊มออก ลูกดูดข้างนี้ หมดเกลี้ยงเต้าแล้ว ลูกสามารถมาดูดข้างที่ปั๊มได้นะคะ พอปั๊มนมยังไงมันก็ไม่เกลี้ยงเต้าสุดๆนะคะ ให้ลูกดูดได้ ลูกก็จะยังได้นม แล้วก็แม่ก็จะได้นมสต๊อกกลับไปเก็บอันนี้นะคะ อ่า แล้วก็ แนะนำว่าให้เราปั๊มหลังลูกดูดนะคะ เวลาที่ ที่พี่กันพูดเมื่อกี้เรื่องของปั๊มวันละ สี่ห้ารอบนะคะ คือให้ปั๊มหลังลูกดูด สิบถึงสิบห้า นาที ปั๊มลมก็ต้องปั๊มเนาะ ย้อนกลับไปที่ข้อแรกเมื่อกี้นะคะ ลืมบอกว่าให้ปั๊มตอนไหนนะคะ กรณีนะคะ ถ้าจะไม่ปั๊มหลังลูกดูด สิบถึงสิบห้า นาที ให้ปั๊มหลังจากที่ลูกดูดนมไปแล้ว หนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้แม่มาปั๊ม สิบถึงสิบห้า นาที นะคะ ถ้าลูกตื่นขึ้นมาระหว่างที่แม่ปั๊มนม แล้วลูกจะดูดเต้านมมีนมไหม คุณแม่หลายท่านพลาดช่วงนี้ค่ะ พอลูกตื่นขึ้นมาหลังฉันเพิ่งปั๊มนมไปกลัวลูกไม่ได้นมไปเอานมสต๊อกที่ปั๊มไปอะค่ะ มาให้ลูกกิน แล้วปรากฏว่าลูกดูดขวดจะดูดมากกว่านมที่ปั๊มได้ นมสต๊อกแม่ไม่มีเหลือแน่นอน แม่ก็เอารอบอื่นมารวมกัน หรือบางครั้งต้องเสริมนมผสมนะคะ อยากจะบอกว่าให้ให้ลูกดูดไปค่ะ เพราะว่านมที่ออกมาจากการปั๊มไม่หมดแน่นอนนะคะ ยังเหลือนมอยู่ในเต้าก็อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นลูกยังคงได้นม ไม่จำเป็นต้องเอานมสต๊อกมาให้กิน นมที่เราปั๊มออกไปให้กินนะคะ เดี๋ยวร่างกายก็จะผลิตน้ำนมเพิ่มขึ้นมานะ อันนี้นะคะก็เป็นพอจะเข้าใจแล้วเนาะสำหรับแม่ที่ลูกดูดเต้าด้วยแล้วปั๊มนมได้น้อยทำไมได้น้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ เราสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นอน ได้แน่นอน และลูกที่ดูดเต้านมแม่นะคะ เวลาที่คุณแม่ไปทำงานเนี่ย เขาจะรอดูดเต้านมแม่ เขาจะไม่กินนมขวดเยอะ เขาจะไม่กินสต๊อกเยอะ ถ้าแม่ไปทำงาน สิบ ชั่วโมง ลูกกินเต็มที่ สิบ ออนพอนะคะ ถ้ากินเยอะกว่านั้นก็อาจจะ overfeeding แล้วลูกก็จะไม่รอดูดเต้านมแม่ คนเลี้ยง คนที่เลี้ยงต้องเข้าใจแล้วไม่พยายามยัดเยียดให้ลูกกินขวดเยอะๆ แม่บางคนโทรมาปรึกษาหรือว่า inbox มาปรึกษาว่าลูกกินนมแม่น้อยมากเลย ตอนที่แม่ไปทำงาน พี่กันบอกว่าถ้าชั่วโมงละออน พี่กันโอเคนะ รับได้ พอกลับมาถึงบ้านเขาดูดเต้านมแม่นะคะ ก็ถือว่าโอเค ถ้าวันหนึ่งแม่ไปทำงานแล้วปั๊มนมได้เท่ากับที่ลูกดูดเนี่ยถือว่า ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าอยากทำสต็อกให้เพิ่มกว่านั้นก็ เพิ่มรอบไปนะคะ หรือทำตามเทคนิคที่พี่กันบอกไปนะคะ โอเคสำหรับความรู้สั้นๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามค่ะ ขอบคุณคุณชิดชิดนะคะสำหรับดาว สี่สิบห้า ดวงนะคะ เห็นอะไรเหลืองๆนะคะ โอ้ขอบคุณสำหรับ สามร้อยสี่สิบแปด ท่านวันนี้เข้ามากันเยอะเลยนะคะ ยังไงวันนี้พี่กันขอบคุณทุกช่องทางนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ